สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผม วันนี้ก็อยู่เครื่องลูกค้านะครับผมนี่ลูกค้านะครับก็ เอาเครื่องมาให้ทำนะครับผม ของลูกค้านะครับทำมาแล้วนะครับผมก็ ข้อเหวี่ยงขาดนะครับก็เบิกข้อเหวี่ยงมาให้ใหม่นะครับผ่าเปลี่ยนข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ตีปอกลูกนะครับปอกแข็งพิเศษนะครับ57นะครับนี่ครับ ฝาก็ใช้ของเดิมนะครับผมก็อยากจะบอกว่า งานอะไหล่นะครับ แบบนี้งานซ่อมบำรุงนะครับเอาเครื่องมานะครับผ่าเครื่องใส่ก้านแล้วก็ตีปอก แล้วก็เซตให้นะครับพอขับได้ก็รับนะครับผมอันนี้ราคาก็ 3,000 กว่าบาทนะครับผม <laughs> ก็งานตามสั่งอ่ะก็รับนะครับแต่ใครจะให้ modify ทั้งตัวเลยเอาความเร็วเอา GPS เอาอึดถึกทนก็สั่งได้นะครับอย่างตัวเนี้ย ลูกค้าก็ซื้อข้อสร้างมานะครับเบี้ยวด้วยซื้อมือสองซื้อต่อเพื่อนมา เบี้ยวคดซ้ายขวาเลย นะครับแล้วก็เอาเสื้อมาตีปอกลูกใหม่นะครับฝาก็ใช้ฝาวาล์วเก่าวาล์วเดิมนะครับผมอันนี้ก็แคบไปนะครับผมแก้ก็ไม่ได้เพราะว่าแคมฝาแลบมันชิดกัน นะครับทำเพิ่มไม่ได้นะครับลูกค้าบอกเอาแค่ติดเครื่องขี่โรงเรียนนะครับแบบนี้ก็รับนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จส่งงานให้เลยนะครับส่วนรถส่งจีก็นะครับทยอยจัดทำให้อยู่นะครับผมเรื่อยๆนะครับสนใจส่งมาได้ครับติดต่อเข้าเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ